รีวิวไอ้เจ้า ทรู เนี่ยไปแลกกันมาจาก จากเซเว่นนะครับผมไม่แน่ใจว่าแลกกันมาเท่าไหร่เห็นเขาพูดกันมันพูดกันเออเขาดีกว่าเดี๋ยวพูดมันหยาบคายคือก็ว่าไปแลกมาในราคาห้าร้อยนะครับห้าร้อยบาทเป็น ทรู สี่นิ้วนะครับ ทรู Smart สี่นิ้ว ก็เป็นเอ่อเวอร์ชันอะไรอ่ะ มันซูมไม่ค่อยเห็นกล้องผม ซูมได้ไหมโอเคซูมให้แล้ว ก็คือเป็นเวอร์ชันเอ่อ ทรู Smart Max ศูนย์จุดสี่ ครับก็รุ่นใหม่ครับก็คือเครื่องรุ่นนี้ผมแนะนำว่าเมื่อคุณซื้อมาแล้วนะครับซื้อมาคือไปแลกมา เราไปแลกมาเรียบร้อยแล้ว ก็ให้ใส่รหัส Wi-Fi ครับแต่อย่าเพิ่งไปทำอะไรครับให้ใส่รหัส Wi-Fi ก่อนนะครับพอใส่เสร็จแล้วมันจะขึ้นมาเป็นโลโก้แบบนี้ครับ โลโก้ให้เราอัปเกรดเวอร์ชันครับ ให้จัดการอัปเกรดก่อนเลยนะครับให้อัปเกรดเลยดาวน์โหลด พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับก็ให้มากดตรงนี้ ตรงตรงนี้ ตรงนี้คำว่าอัปเดตตอนนี้ก็คือผมโหลดมาเรียบร้อยแล้วเพื่อเป็นเวอร์ชันล่าสุดครับก็กดตกลงไป ก็คือถ้าให้ดีก็คือหนึ่งเราต้องเสียบแบตเตอรี่เสียบที่ชาร์จแบตนะครับเพราะว่าป้องกันแบตหมดตอนถ้าเกิดว่าเครื่องกำลัง reboot แล้วแบตหมด ถือกลับร้านครับ ไปให้ร้านลง ROM มา ผมจะกำลังเตรียมระบบ ก็ต้องรอครับ รอนานมากก็คือเครื่องเขาก็จะปิดไปอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดเราเราไปติดตั้งเฟซติดตั้งไลน์เลยอ่ะมันจะทำให้เครื่องค้างแล้วก็จะไม่ทำงาน ก็คือต้อง ต้องทำการอัปเกรดซะก่อนเลยตั้งแต่พอเอามาถึงนะครับมามาถึงบ้านก็เปิด Wi-Fi หรือไม่ก็ให้ทางร้านนะครับถ้าเราไปแลกตามร้านก็ให้ร้านเขาอัปเกรดให้เราซะ เพราะว่าถ้าไม่งั้นเราจะมาลำบากทีหลังครับก็เดี๋ยวพออัปเกรดเสร็จแล้วเรียบร้อยยังไงเดี๋ยว ผมจะตัดคลิปให้มันเร็วขึ้น ตอนนี้อัปเกรด เสร็จแล้วครับ รอเครื่อง reboot ครับ เก็บไปข้างนอก ก็ถามว่าภาพสวยกว่า ทรู Smart สี่นิ้วตัวแรกไหมครับ สวยกว่าครับ ความคมนะครับแต่ว่าตัวเครื่องจะหนากว่าเท่านี้ครับความคมของหน้าจอ จัดว่าก็โอเคแต่ว่า เจ้า ตัวเครื่องจะหนาหนากว่า ทรู ตัวแรกครับ ทรู Smart ตัวแรก ต้องรอ เรามันก็จะ มีกำลังเพิ่มประสิทธิภาพแอปพลิเคชันนะครับ ก็คือหนึ่งร้อยสี่แอป นะครับ ก็คือหนึ่งร้อยสี่รายการนะครับ แล้วก็ มันก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะครบหนึ่งร้อยสี่นะครับ สังเกตนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ นี่ขนาดผมตัดต่อวิดีโอนะครับ ยังยังกินเวลาไปตั้งสามนาที อย่าได้ไปปิดเครื่องนะครับ ปล่อยเขา ไม่อยากจะทำอะไรก็ปล่อยเขาไป ปล่อยให้พี่แกไปสบายสบายทำหัวใจอีกขึ้นอีกครับ ทรู Smart สี่นิ้ว Max นะครับ ก็ รอสักครู่ครับ คือกล่องเกิ่งอะไรไม่มีที่ชงที่ชาร์จ เขาไม่ได้เอามาให้ครับ เขาให้ผมมา เปิดเฟซ เปิดไลน์ สร้าง Gmail ให้นะครับ ก็คือผมทำอยู่ในราคาเครื่องละห้าสิบบาทครับ ห้าสิบบาท รับผิดชอบทุกอย่างครับ รับผิดชอบตั้งแต่เปลี่ยนเครื่องใหม่ ก็สามารถมาเอากู้ Gmail กู้เฟซ กู้ไลน์ได้เลย คือเจ้าของไม่ต้องสนใจอะไรเลยครับ คุณมีหน้าที่เล่นๆไปเลยครับ คุณเครื่องหาย ผมสั่งล็อกเครื่องได้ แล้วก็ หาพิกัดตัวเครื่องให้ได้ครับ ก็ แต่ว่าเรื่องรหัสผ่านของลูกค้าที่ฝากไว้ ผมจะไม่เข้าไปยุ่งครับ จนกว่าเจ้าของจะ มาอนุญาตว่าให้ผม เข้าล็อกเครื่อง หรือว่า ดูตำแหน่งเครื่องที่หายว่าเขายังเปิดอยู่หรือไม่ครับ ถ้าเปิดอยู่ก็โอเคก็ก็ยังน่าจะเห็นพิกัด อันสุดท้ายได้ว่าว่าอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ นี่ครับเป็นการเสร็จสิ้นนะครับ ก็คือ ทรู Smart ผมแนะนำแล้วครับ ซื้อมาให้เปิด Wi-Fi เชื่อมต่อ Wi-Fi ในบ้านเราหรือว่าที่ร้านให้เรียบร้อย แล้วก็ขออัปเกรดเขาเลยตรงนั้นนะครับสำหรับคนที่ไม่มี Wi-Fi นะครับ คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คนที่ไปซื้อเพื่อไปแลกเครื่องรุ่นนี้มาในราคา ห้าร้อย เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะไม่มีเน็ตเป็นของตัวเองอยู่แล้ว คือไม่มี Wi-Fi ของตัวเอง ก็แนะนำให้ ให้อัปเกรดตั้งแต่ที่ร้านไปแลกเลยดีกว่า ขอให้เขาอัปเกรดให้เลย เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะ มาเล่นแล้วมันจะเครื่องมันจะหน่วงๆครับ ถ้าเราไม่อัปเกรดนะครับ เครื่องมันจะหน่วง คือ คำว่าเครื่องหน่วงเนี่ย บางคนอาจจะไม่เข้าใจ คือ แทนแทนที่มันมันจะเร็วใช่ไหมครับ มันก็จะกลายเป็น หนืดหนืดอะติดตั้งแอปอะไรก็ไม่สำเร็จไม่สำเร็จนะครับ คือเราไม่ได้อัปเกรดเป็นเวอร์ชันล่าสุด นะครับ ก็เดี๋ยวขอจบคลิป รีวิวเจ้า ทรู Smart สี่ นิ้วตัวนี้ครับ ก็เดี๋ยวในคลิปหน้าผมจะมาสอนวิธีการสร้างอีเมล กันแบบสดๆเลยครับ แบบ สร้างกันในมือถือให้เห็นเลยนะครับ ก็สวัสดีครับผมครับ สวัสดีครับ